ชิปปี้ ศิรินทร์โดนจวกเละหลังทำคลิปมองผู้ชายใส่กางเกงผ้า ชาวเน็ตชี้แบบนี้เรียกคุกคาม งานนี้ก็ทำคอนเทนต์แบบฮาๆครับแต่คนดูไม่ฮาด้วย นางเอกสาวอย่างชิปปี้ ศิรินนั้นครับเลยโดนจวกเละเลย หลังออกมาทำคลิปใน TikTok ครับกับปฏิกิริยาของผู้หญิง เมื่อมองผู้ชายใส่กางเกงผ้าแล้วเธอก้มต่ำเหมือนมองไปที่ช่วงล่างของผู้ชายคนนั้น ก่อนทำท่าแบบเขินๆอายๆซึ่งคลิปดังกล่าวนั้นครับทำให้ชาวเน็ตบางกลุ่มไม่พอใจ แห่วิพากษ์วิจารณ์กันแบบสนั่นครับว่าคอนเทนต์แบบนี้ไม่ควรทำและเธอเป็นถึงดาราเป็นถึงบุคคลสาธารณะไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้เพราะเหมือนเป็นการ Sexual Harassment หรือการคุกคามทางเพศนั่นเองที่ตอนนี้สังคมกำลังรณรงค์ให้ความสำคัญกันอยู่มากๆทางนี้ครับก็ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอีกมากมาย โดยต่อมาไม่นานนะครับทางด้านสาวชิปปี้ ศิรินทร์ก็ได้ตัดสินใจลบคลิปดังกล่าวออกจากโซเชียลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ